สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศ ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2567 เริ่มต้นกันที่สโมสรบาร์เซโลนายังคงเดินหน้าคว้าผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพ หลังจากที่มาร์คบานัน นักเตะรุ่นเยาวชนของสโมสรได้รับบาดเจ็บหนัก จนต้องพักรักษาตัวตลอดทั้งฤดูกาล โดยครั้งนี้สโมสรเจ้าบุญทุ่ม ได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวสเตฟานบายเซติชกองกลางดาวรุ่งเลือดกระทิงดุของสโมสรลิเวอร์พูลแบบไม่มีเงื่อนไขการซื้อขาดด้วยมูลค่า 4 ล้านยูโร ทั้งนี้บายเซติชพลาดการลงสนามเกือบตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เนื่องจากอาการบาดเจ็บ และเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนสล็อตกุนซือคนปัจจุบันของลิเวอร์พูล การย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ จึงเป็นโอกาสสำคัญให้บายเซติชเรียกฟอร์มของเขากลับคืนมา พร้อมช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของฮันซี่ฟลิกในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ก่อนจะไปรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไปต่อกันที่หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัว จอร์จี้มามาดาชวิลี่ ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจีย จากสโมสรบาเลนเซียอย่างเป็นทางการ โดยดีลนี้จะมีผลในฤดูกาล 2025-2026 ซึ่งในข้อตกลงระบุว่ามามาดาชวิลี่จะยังคงเฝ้าเสาให้กับบาเลนเซียต่อไปในฤดูกาลปัจจุบัน ก่อนจะย้ายไปลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์หน้า ค่าตัวของผู้รักษาประตูวัย 23 ปีรายนี้อยู่ที่ 30 ล้านยูโร พร้อม add-on โบนัสอีก 5 ล้านยูโร ทางด้านอลิสซอนเบเกอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลจะยังคงอยู่กับทีมต่อไป และได้ออกมายืนยันว่าเขารู้เรื่องการเซ็นสัญญาก่อนที่ข่าวจะออกมาเสียอีก และเขายังสนับสนุนการตัดสินใจของสโมสรในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตของทีมในระยะยาว ส่วนทางด้านชีโดซีออกเบเน่ปีกทีมชาติไอร์แลนด์ของสโมสรลูตันทาวน์ได้ย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างอิปสวิชทาวน์โดยเซ็นสัญญายาว 4 ปี การเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ออกเบเน่ทำผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาได้อย่างน่าประทับใจ โดยยิง 4 ประตูจาก 30 นัดในพรีเมียร์ลีก การย้ายมาเล่นให้กับสโมสรอิปสวิชทาวน์ทำให้เขามีโอกาสกลับมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้ง ซึ่งออกเบเน่ก็ได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะช่วยให้ทีมใหม่ของเขาประสบความสำเร็จในการแข่งขันที่จะถึงนี้ ปิดท้ายกันที่สโมสรบาร์เซโลนาที่ได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า 20 ล้านยูโรให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อขอซื้อตัว โจนาธานทา กองหลังทีมชาติเยอรมัน หลังจากที่อันเดรียคริสเตนเซนได้รับบาดเจ็บ เพราะมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมของเอริกกาเซีย ทางด้านโจนาธานทาเป็นกำลังสำคัญของเลเวอร์คูเซ่นและยังคงมีสัญญากับสโมสรจนถึงเดือนมิถุนายน 2025 โดยบาร์เซโลนาหวังว่าจะสามารถเจรจาต่อรองราคาได้ เนื่องจากโจนาธานทาเหลือสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นอีกไม่ถึง 10 เดือน ซึ่งการเจรจาในครั้งนี้เป็นความพยายามของสโมสรบาร์เซโลนาที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีม เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฤดูกาลหน้าอย่างเต็มที่ รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลกแล้วครับ